เริ่มเกมครับ หนองบัวพิชยะเจ้าบ้านได้เริ่มเกมก่อนนะครับ
ทางด้านหลังนะครับได้ฟาวไป
ล้มไปในน้ำกระจายนะครับ ลงน้ำเยอะมากฝากไปครับเคนโตะ แล้วอยู่ใกล้ๆจะ cover เพื่อน อดิศักดิ์ออกไปที่วุฒิชัย ออกขวาครับ กลับมานรเศรษฐ์ให้มาเคนโตะขวามีขยับเคนโตะให้ตามช่องไม่ผ่าน ยังเจอดักได้ครับ เดวิสันลงมาต่ำจะเจอกับเคนโตะอยู่ เดวิสันออกมาที่อัสซัมเซา เปิดยาวมาครับนพนนท์เปลี่ยนข้างมาเลย จักริด จักริดมาอยู่ด้านซ้ายนะครับครึ่งแรกตัดเข้าในแล้วจะลองซัดดูลูกนี้ บอลสนามเปียกๆแบบนี้ฉลับพื้นนี่อันตรายเลย
ทีมเยือนนะครับมหาสารคามไม่มีใครเข้าก็ขอลองส่องสักหน่อยนะครับจากกิจพาลผล เนี่ยครับเล็งแล้วครับซัดเต็มข้อบอลฉลับพื้นด้วยนะครับแต่ กิตศักดิ์งูสวัสดิ์นี่ก็เช็คระยะไว้อยู่แล้วนะครับบังให้บอลออกข้างประตูไปเท่านั้นครับ
ฉลับทั้งนั้นเลย ดูครับสไลด์บอลนี่นักเตะลื่นกันหมดเลยนะครับ
ต้องการจังหวะกันดีๆเลยครับ
ครับไคโอทุ่มเร็วมาให้ธนายุทธธนายุทธเจอเบียดครับเจอกับอีจองชอน
โอ้จังหวะนี้ก็คนละไซส์เลยครับธนายุทธกับอีจองชอนครับอีจองชอนนี่รูปร่างสูงใหญ่นะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรทีเดียว
นี่ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟจอมแกร่ง แรงดีนะครับ เกมที่แล้วในช่วงทดเวลาเนี่ย ยังมีกำลังขายิงประตูให้ทีมเก็บชัยชนะได้
ผสมกับฉายาของเกาหลีเลยครับพลังโสม
ครับ ผู้ตัดสิน ให้ทางหนองบัวเล่นนะครับ ช่วงต้นเกมยังดึงกันช้าอยู่ เปิดมาลูกนี้เล่นทีเผลอครับ เอาบอลลงพื้นมา ไคโอ ไคโอมาที่อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์วางไปเสาไกลแล้วจะโฉบเข้ามามงเกือบไปครับ ทางจักราวุธ แล้วก็ทางพันธการปล่อยออกข้างไปเลย พันธการทุ่มมาครับจะให้ทางพากรไม่ได้ เคนโตะ เคนโตะ เคนโตะตัดเข้ามาลูกนี้ยังติดนพนนท์ ยิงสวนกลับมาที่ตรงตัวนี่ครับบอลแบบนี้อันตรายนะครับจังหวะบอลมันตกพื้นแล้วฉลับ
กับเป็นโอกาสครั้งแรกของเจ้าถิ่นครับหนองบัวได้ลองส่องไกลบ้างครับจากเคนโตะนางาซากินะครับ บอลเนี่ยกระดอนพื้นครับไพโรจน์เอี่ยมมากนี่เกือบจะเสียจังหวะเหมือนกันแต่ยังดีที่ตามไปรับบอลจังหวะส่องไว้ได้สบายๆนะครับ
อ่าตอนนี้เริ่มเก็บบอลได้มากขึ้นนะครับเจ้าบ้านหนองบัวมาที่เคนโตะ พยายามวิ่งป่วนแดนหน้าอยู่แต่บอลยังไม่ค่อยถึงเขามากเท่าไหร่ เปิดยาวมา เก็บเล่นแล้วครับอภิสิทธิ์ให้มาด้านซ้าย ไคโอมีขยับไคโอไปเองมีลื่นอีกแล้วครับไคโอ มาที่ธนายุทธธนายุทธจะให้ช่องไม่ได้ติดนพนนท์ คืนมาครับแล้วนรเศรษฐ์เข้าซ้าย มาที่เคนโตะเคนโตะออกซ้ายสุดอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์เปิดโค้งๆมาลูกนี้เสาสองถึงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห นำเร็วเลยครับโอ้แล้วก็เป็นทางจักราวุธนะครับทำประตูให้หนองบัวขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้ว ทำเกมบุกขึ้นมา โอ้ดูนี่ครับบอลออกจากซ้าย
เนี่ยครับอภิสิทธิ์เปิดโอ้โหไปเสาไกลครับทิศทางน้ำหนักดีมากครับบอลกระดอนพื้นแล้วก็เข้าเหลี่ยมของจักราวุธครับตอปิโดหมกเข้าไปเลยครับ เป็นประตูสองนัดติดต่อกันของจักราวุธส่งมาเลยนะครับ เนี่ยครับเปิดเท้าซ้ายเข้าไปครับ สอดมาแบบไม่มีตัวประกบเลยครับ หมดสิทธิ์ครับจังหวะนี้ไพโรจน์เอี่ยมมากครับ
ครับ
อือหือ
ต้อง เดี๋ยวดูครับใครจะเล่น ภากรครับซัดเลี่ยนๆลูกนี้รับโอ้โหนี่ครับ อันตรายนะครับยิงเลี่ยๆกับสนามเปียกๆแบบนี้รับไม่อยู่
ให้ลูกมันพุ่งๆมุดกับพื้นเนี่ยครับเพราะว่าพอมันฉลับพื้นเนี่ยมันเดาทิศทางลำบากครับ ยังดีที่ไพโรจน์เนี่ยช้อนให้บอลมันออกไปก่อนนะครับ
นี่ครับ คือประตู ยังเซฟไว้ได้ เล่นมาครับ หนองบัวลูกนี้ยังเป็นทางหนองบัวได้ทุ่มอยู่
หรือรายปีนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสมัครกดดอกจันแปดเก้าเก้าดอกจันกดหนึ่งและโทรออกนะครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงพฤษภาคมปีหน้าเลยนะครับราคาดีๆแบบนี้นี่ห้ามพลาดนะครับดูกันได้ตามช่องทางแบบนี้ดีๆเลยครับไม่ต้องไปดูกันช่องทางธรรมชาติแล้วครับ
ครับ มาดูเกมกันต่อเคนโตะปั่นไซก้อยลูกนี้จับบอลลงพื้นครับไคโอขึ้นมาภากรเปิดไปลูกนี้แล้วโอ้โหจะตีลังกายิง บอลดูเหมือนไม่มีน้ำหนักครับแต่ทิศทางได้ลุ้น
บอลกระดอนลงพื้นเนี่ยมันเหมือนจะเข้ากรอบอยู่นะครับไพโรจน์เอี่ยมมากก็ไม่ประมาทครับต้องพุ่งปัดทิ้งไปก่อนเนี่ยครับอือหือ ดูจากมุมแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูใกล้ๆกันอีกทีครับ มันทำอะไรไม่ได้นอกจากยิงท่านี้แล้วนะครับจากราวุธและบอลกระดอนเนี่ย เหมือนจะเข้ากรอบด้วยนะครับ ไพโรจน์นี่เป่าปากเลยครับลูกนี้
แต่น่าจะเปิดเข้าไปเลย นี่ครับ เปิดมาลูกนี้ได้มงแล้วอุปัดออกมาซ้ำเรียบร้อยเลยครับเป็นนรเศรษฐ์นะครับจังหวะซ้ำจังหวะสอง โอ้โหตอนนี้จะหนีเป็น สองศูนย์ แล้ว
โอ้เซฟจังหวะแรกเนี่ยไพโรจน์เอี่ยมมากเนี่ยช่วยทีมไว้แล้วนะครับ ไปครับดูอีกครั้งครับจากจังหวะฟรีคิกอภิสิทธิ์เปิดเข้ามาขึ้นมงเนี่ยปัดไว้ได้ครับโอ้คนมงจังหวะแรกก็เป็นนรเศรษฐ์เองนะครับ โถมมาไม่มีใครประกบเลยครับแต่ไพโรจน์เนี่ยเซฟแล้วครับแต่จังหวะสองเนี่ยมันปัดออกมาแล้วมันไม่ไปไหนครับ ตกอยู่กลางประตูนี่เลยครับแล้วก็ไปเข้าทางของนรเศรษฐ์หลักทองคนเดิมครับแปรจ่อๆแบบนี้ก็ใส่สกอร์รอได้เลยครับ
ครับ แล้วคนเปิดให้นี่อภิสิทธิ์อีกแล้วนะครับ เป็นคนเปิดจนหยอดเข้าไปเนี่ย แม่นมากโอ้แล้วจังหวะนี้ การให้ลูกนี้อัสซัมซาวหมุนไปให้จักริดมาแล้ว เอาละครับจักริด ได้ถึงบอลเปิดมาก็ยังติดครับยังยืนดักดีมากทางวุฒิชัยมารม
ก็ ดักอ่านขาดเลยนะครับ ยืนรอแล้วก็หมุนสกัดทิ้งออกหลังไปครับจากกิจเนี่ยเปิดไม่ผ่านครับ
เกมรับยังไม่ค่อยโดนกดดันต่อเนื่องนะครับของทางหนองบัว เล่นใกล้ๆเตะมุม กลับมาซัมเซาหยอดมาลูกนี้เสาสองได้มงแล้วโอ้โหแต่ว่าบอลไม่แรงแล้วก็ตรงตัวกิติศักดิ์ด้วย มาแล้วครับ ดานิโลพลิกมา ลูกนี้เจอ สองสาม คนรุมเสียบอลไปอีกแล้วแดนหน้านี่เก็บบอลไม่ได้และให้ตามช่องครับไคโอได้เจียจะกับตระกูลกิจซัดลูกนี้ครับไพโรจน์ต้องปัดออกไปก่อน
ก็ มองแล้วนะครับ มันก็ ลองซัดเองเลยครับโดยเท้าซ้ายแต่ก็ไปติดเซฟไพโรจน์เอี่ยมมากครับ มุมมันไม่เหลือแล้วครับไพโรจน์ก็ดักที่เสาแรกแล้วก็ปัดออกไป
อืม วันนี้ก็เซฟเยอะนะครับไพโรจน์ช่วยทีมไว้ นรเศรษฐ์จับบอลลำบาก แล้ววางมาจะให้วิ่งเลยครับจะให้ลวินโมอองลวินโมอองวิ่งหน้าตั้งมาทันลวินโมอองครับเพื่อนมีมาเติมไหมเปิดมาแอลสัตว์โอ้โหหลอกทีนึงครับเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหยังยืนตำแหน่งดีครับแค่จังหวะ
ที่สูถูกส่งลงมาครับ จังหวะที่เปิดยาวมาก็เป็นปนวัฒน์นะครับเปิดมาให้กับรวินโมอ่องแล้ววินโมอ่องเนี่ยสปีดไปรับบอลแล้วก็หัก
ให้ไปมีตัวขยับนี่ครับ ลื่นครับธนายุทธ นุกูลกิจจะเตะยัด ยกหนีมา โอ้เกี่ยวได้ครับธนายุทธเข้าขวาลองยิงลูกนี้ปัดออกมาโอ้เกือบไปอีกแล้วครับ
โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด ของทีมสารคามนะครับจังหวะนี้เซฟเอาไว้ได้ครับจังหวะยิงไกลของธนายุทธจิตบุตร ยิงแบบปั่นๆโค้งๆเลยนะครับ แต่ไพโรจน์เนี่ยยังปัดไว้ได้
มีโอกาสเสียบอลสูงมากจะให้ไคโอ ลูกนี้เดวิสันเดวิสันหาช่องลูกนี้จะให้เอาแล้วครับตัดมาแล้ววินมาอ่องแตะเข้าในแล้วจะมีจังหวะยิงลูกนี้เอาแล้วครับ อ่าแต่ดูผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับมียกธงด้วย
เอาละครับแหม่ ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับ โอ้โห น่าจะชัดเจน เรือไปเป็นช่วง แต่หลบไปก่อนครับรวินโบอ่องแต่จังหวะยิงเนี่ยต้องบอกว่าฉลาด
แย่งมงกันครับ บอลเป็นอุ้ยลูกนี้มีผู้ตัดสินปล่อยไปเลยนรเศรษฐ์ได้ นรเศรษฐ์เข้าขวายิงลูกนี้ รับจังหวะแรกไม่อยู่นะครับไพโรจน์
เห็นมีช่องเลยครับลองส่องไกลเลยครับนรเศรษฐ์หลักทองครับแต่บอลมัน ไม่ห่างตัวไพโรจน์ครับ ดักไว้ได้สบายๆ
ปนวัฒน์ครับลงมาเอาบอลเอง มาที่ยีจองชอน จงชรออกสายเจอดักแล้วครับนี่ พันธการดักไว้แล้วพามาเองครับพันธการ ขวามีเติม พันธการให้ด้านในลูกนี้ไคโอเข้าซ้ายจะลองซัดติดบล็อก แล้วย้ายปั่นอีกตรงตัวรับไม่อยู่นะครับ บอลอยู่ที่ แล้วพลิกมา พลิกมาต้องไปเองครับขวามีลูกนี้ยาวไป แล้วเปิดมาลูกนี้อ่ะแล้วครับลูกนี้ออกจับบอลดีแล้วได้ดวลลูกนี้เรียบร้อยครับแหมธงไม่มียกด้วยนะครับ อ่า
เอาละครับ ได้ประตูที่ต้องการนะครับมหาสารคามไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับจากละบินโมอองครับ ต่อลมหายใจเลยครับ ใช่ครับต่อบอลจากแดนกลางแล้วละวินโมอองเนี่ย หาพื้นที่เล่นแบบไม่มีใครประกบครับเกี่ยวบอลมาดีมากครับแล้วก็ซัดเจ้านี้แสกหน้าเข้าไปเลยครับ ดูลีลาการเกี่ยวบอลครับโอ้โหแล้วก็ยัดสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ
จับด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับจับแล้วคือเป็นการทั้งจับทั้งแต่งบอล และยิงเสยครับแสกหน้าเข้าไปเลย
เอาละครับมีโอกาสที่
ลูกนี้ดึงช้าครับ ให้ภัทรธร ภัทรธรเข้าขวาจะลองไม้แตะลูกนี้ยังได้อยู่จะลองซัดไกลลูกนี้ เฉียวไปครับ เปิดขึ้นมาครับมงเช็ดลูกนี้อ้าวไคโอไคโอดึงจังหวะรอเพื่อน เข้าขวาลองยิงลูกนี้ปัดมาแล้วซ้ำได้ไหมไม่ได้ ยังเคลียร์ออกมาแล้วข้างเส้นมาครับลวินมาอองแตะจังหวะเดียว ลูกนี้จะได้สวนไม่ได้ครับ ยังอยู่กันเต็มอยู่ลูกนี้ธนายุทธยกมาโดนตัดเอาครับ
แล้วก็โดนใบเหลืองไปด้วยครับนุกูลกิจ ก็โดนแต่บอลผ่านไปนะครับ เจ้าตัวก็ไม่มีทางเลือกครับต้องตัดเกมไว้ก่อนครับนุกูลกิจพุทธใหญ่ไปทำฟาวใส่ธนายุทธจิตบุตรธนายุทธเนี่ยยกบอลไปได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็จะตามไปเล่นต่อจากกิจก็รู้เลยครับเขาหลุดตำแหน่งมาด้วยถ้าปล่อยให้ธนายุทธ ตามไปเล่นต่อเนี่ยทีมมีโอกาสเสียเปรียบครับ
เดี๋ยวนี้เข้าหนักนะครับ
นี่ก็เจ็บอยู่ที่
ดึงเวลาไป สองคนช่วยกันไล่ครับไคโอลูกนี้ บอลอ่ะแย่งมาปั๊มบอลกัน บอลยังไม่ออก ให้ไปตรงกลาง ยัดลูกนี้อ้าวแล้วพลิกไปเกือบไม่ได้เปรียบครับ พาขึ้นมามาสักครับ ออกไปนกุลกิจ อ้าวลื่นเองอ้าวแล้วไปลื่นหน้าหน้าแดนตัวเอง พัฒนธรพัฒนธรแล้วขวามีนะครับนี่ครับเอาแล้วครับไคโอไคโอแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้เอาข้ามคานไปโอ้โห นี่ก่อนรับบอลนี่มองลายนะครับว่าไม่น่าล้ำแล้วจะจบเอง
เกมครับหนองบัวพิชญะดูอีกครั้งครับสอดมาเดี่ยวๆเลยครับไคโอมองผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วไม่มีธงซัดซ้ายจังหวะนี้โอ้โห ข้ามคานออกไป
ที่ดูมีเวลาถึงขั้นหันมามองผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ แล้วกลับไปแต่งบอลยิง ลูกนี้เป็นหนองบัวได้ฟาวล์ตอนนี้เจ็ดนาทีครบแล้วนะครับอยู่ที่จะมีทดเพิ่มเติมหรือเปล่า
รัฐครับเสียฟาวไป แบบนี้ก็เข้าทางนะครับ
อ่าเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับ ก็เป็นทางเจ้าบ้านวันนี้หนองบัวพิชยะที่สามารถเก็บสามแต้มได้
ครับ